สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าการที่เราจะผ่านขึ้นบัญชีคุณครูผู้ช่วยนั้น เขามีวิธีการคิดคะแนนอย่างไรนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ อย่างที่บอกคือภาคกอไก่ ภาคขอไข่ ภาคคอควาย ภาคคอไก่กอไก่เต็มสองร้อยขอไข่เต็มสองร้อยคอควายเต็มหนึ่งร้อยนะครับเกณฑ์การผ่านก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ หมายความว่าภาคกอไก่เราต้องได้คะแนนอย่างน้อยที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนถูกไหมครับภาคขอไข่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน ภาคคอควายก็หกสิบคะแนนนะครับ ทีนี้ผมได้บอก ไว้ว่า ผมขอแบ่งแบบนี้ครับ อ่าภาคกอภาคขอนั่นก็คือด่านที่หนึ่ง ส่วนภาคคอควายคือด่านที่สองซึ่งเป็นด่านสุดท้ายนะครับ ด่านที่หนึ่งเราต้องได้คะแนนภาคกอไก่อย่างต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ภาคขอไข่อย่างต่ำก็หนึ่งร้อยยี่สิบ เรา ถึงมีสิทธิ์มายังด่านที่สองได้นั่นครับนั่นก็คือภาคคอควาย ถ้าภาคกอไก่เราได้หนึ่งร้อยสิบเก้า ภาคขอไข่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แบบนี้เนี่ย สามารถไปยังด่านสองได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะ คะแนนภาคกอไก่ได้แค่หนึ่งร้อยสิบเก้า ยังขาดแค่หนึ่งคะแนนนะครับ มาด่านสองไม่ได้นะครับคนนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็สมมติว่านะครับเรามี ผู้ที่มาสอบแข่งขันเนี่ยมีทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะครับผมขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับคนที่หนึ่งคนที่สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดนะครับ คนที่หนึ่งชื่อ A คนที่ B C D E F G H นะครับ แล้วก็คะแนนภาคกอไก่นะครับภาคขอไข่ภาคคอควายนะครับภาคกอไก่เนี่ย นาย A ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย B ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับภาคขอไข่ดังนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ส่วนภาคคอควาย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง นะครับ ตรงนี้เป็นคะแนนรวมนะครับที่เขาได้นะครับ ก็ ภาคกนะครับ ก ข ค นะครับ สามอันนี้มารวมกันนะครับ เขาใน A จะได้ สี่ร้อยสิบ ครับ สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบสอง สามร้อยสอง สี่ร้อยสิบสี่ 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 นะครับ ส่วนช่องนี้ผมจะเขียนว่าลำดับนะครับว่า ในบรรดา แปด คนนี้เนี่ย ใครที่จะ ได้ขึ้นบัญชีนะครับ เป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเขาจะดูที่คะแนนรวมนะครับนะคะแนนรวม เราก็มาดูว่าคะแนนรวมใครได้มากที่สุดนะครับ ดูคนแรกนะครับนะคนแรก นาย A สี่ร้อยสิบ นาย B สี่ร้อยสิบสี่ นาย C อ่านาย C ทำไมถึงคะแนนภาคคอควายนะครับ แล้วก็ภาค เอ่อแล้วก็รวมเนี่ยไม่มีคะแนนนะครับ ก็เนื่องจากว่าเมื่อเราพิจารณาในภาคคะแนนภาคกของเขานะครับ คะแนนภาคกของเขาเนี่ยได้แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ ซึ่งเกณฑ์เขากำหนดไว้ว่าคน ที่สามารถขึ้นบัญชีได้เนี่ยแต่ละภาคนะครับ แต่ละภาคก็คือภาคกภาคข นะครับ ต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ ภาคละต้องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับ แต่นาย C เนี่ยนาย C คะแนนภาคกอไก่เนี่ยได้แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ แต่ภาคขอไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาคขอไข่เนี่ยก็ถือว่าผ่านถูกไหมครับ แต่ว่าภาคกอไก่ได้แค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนน อ่านั่นหมายความว่านาย C เนี่ยเขาไม่ผ่านด่านแรกนะครับ ตัดทิ้งได้เลย ไม่ขึ้นบัญชีนะครับ ไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกนะครับ ทีนี้มาดูต่อมาหาคนที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดนี่ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบสอง สามร้อยสอง สี่ร้อยสิบสี่ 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 อ่าผลปรากฏว่าเนี่ยคะแนนสูงสุดนะครับนะคะแนนสูงสุดที่เรา เรียงลำดับเนี่ยก็มีก็คือคะแนน สี่ร้อยสิบสี่ นะครับ แต่ถามว่า สี่ร้อยสิบสี่ เนี่ยมีกันกี่คน มีหลายคนมากนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกัน สี่ คนนะครับ อ่า ทีนี้ สี่ คนนี้เนี่ยเขาจะจัดลำดับว่าใครจะได้อยู่ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาจะดูจากอะไรนะครับ วิธีการพิจารณาของเขาเนี่ยเขาจะดูที่ภาคภาคคอควายนะครับ เป็นลำดับแรกเลยนะครับ เขาจะดูภาคคอควาย อ่ะ เราก็มาหาว่าภาคคอควายนั้นใครได้คะแนนสูงที่สุด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ห้าสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง อ่า เจอแล้วนะครับ คนที่ได้คะแนนภาคคอควายมากที่สุดก็คือนาย นาย F นะครับ นาย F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  ได้ เจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับ ได้ เจ็ดสิบสาม คะแนน นั่นหมายความว่า นาย F เนี่ยก็ขึ้นบัญชีเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ก็เหลืออีกสามคนนะครับนะ เราก็มาหาอีกสามคนนี้ที่ได้คะแนนรวมเท่ากัน อ่า นาย B ก็ สี่ร้อยสิบสี่ นาย G ก็ สี่ร้อยสิบสี่ นาย H ก็ สี่ร้อยสิบสี่ นะครับ พอมาดูคะแนนภาคคอควายเนี่ย ปรากฏว่า สาม ท่านนี้นะครับ B G H ก็ได้คะแนนเท่ากันอีกนะครับ เจ็ดสิบสอง ตามเกณฑ์บอกว่าถ้าคะแนนภาคคอควายยังคงเท่ากันนะครับ ให้ไปดูคะแนนภาคขอไข่นะครับ อ่า เราก็มาดูนะครับ ภาคคอไข่ ภาคคอไข่ นาย B ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นาย F หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย F ไม่ต้องไปพิจารณาแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นบัญชีเป็นลำดับที่หนึ่งละ นาย G หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นาย H ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เหมือนกัน อ่า สามคนนี้เนี่ย คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนั่นก็คือใครครับ นั่นก็คือนาย B นั่นเอง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นหมายความว่า นาย B ได้ลำดับที่สองนะครับ นาย B ได้ลำดับที่สอง ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูต่อนะครับ เรามาหาคนที่ได้ลำดับที่สามกับลำดับที่สี่นะครับ ลำดับที่สามกับลำดับที่สี่นี้คือเหลือสองคนนี้แล้วนะครับ นาย G นะครับ นาย G แล้วก็นาย H นะครับ อ่า เมื่อ เมื่อภาคขอไข่นะครับ ภาคขอไข่ใน G กับ H คะแนนก็ยัง ก็ยังคงเท่ากันนะครับ ทีนี้เขาจะพิจารณายังไงต่อนะครับ ตามเกณฑ์เขาบอกว่าถ้าคะแนนภาคขอไข่ยังคงเท่ากันนะครับ ยังคงเท่ากันนั้น เขาให้ไปดูว่าระหว่าง G กับ H เนี่ยใครมาสมัครก่อนนะครับ นะ ระหว่าง G กับ H ใครมาสมัครก่อน อ่า ผลปรากฏว่า คนที่มาสมัครก่อนนั่นก็คือนาย G นะครับ นาย G เนี่ยมาสมัครเป็นลำดับที่เจ็ดนะครับ ส่วนนาย H เนี่ยมาสมัครเป็นลำดับที่แปด ดังนั้นคนที่ได้ลำดับที่ดีกว่านะครับ ระหว่าง G กับ H นั่นก็คือนาย G เพราะฉะนั้นเนี่ยนาย G ก็จะได้เป็นลำดับที่สามไปนะครับ ส่วนนาย H ก็ได้ลำดับที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ได้เกริ่นนำตั้งแต่ต้นว่าการสมัครนะครับ ให้เราไปสมัครตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ได้ลำดับที่ต้นๆนะครับ ได้ลำดับที่ต้นๆก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นบัญชีก่อนใครเลยนะครับ อ่า อ่ะทีนี้ยังเหลืออีกกี่คนครับที่ยังไม่ได้จัดลำดับนั่นก็คือนาย นาย A นะครับ นาย A นาย D นาย E นะครับ เหลือสามคนคือ E D E นะครับ นาย A นาย D และนาย E นะครับ ทีนี้สามคนนี้มาดูนะครับว่าใครได้คะแนนเยอะสุดนะครับ มาดูที่คะแนนรวมก่อนนะครับ คะแนนรวม คะแนนรวมสูงสุดของสามคนนี้นะครับ นั่นก็คือ A ได้ สี่ร้อยสิบ D ได้ สี่ร้อยสิบสี่ ส่วน E สามร้อยสอง นะครับ E สามร้อยสอง ดังนั้นคนที่ได้คะแนนมากที่สุดนั่นก็คือ นั่นก็คือนาย D นะครับ ก็คือ สี่ร้อยสิบสอง นั่นหมายความว่านาย D ได้ลำดับที่ห้านะครับ ต่อไปนะครับ อ่ะ เหลือสองคนแล้วนะครับ ก็คือนาย A กับนาย E นะครับ นาย A สี่ร้อยสิบ นะครับ นาย A สี่ร้อยสิบ ส่วนนาย E สามร้อยสอง แน่นอนอยู่แล้ว สี่ร้อยสิบ มากกว่านะครับ หมายความว่านาย A ได้ลำดับที่หก ส่วนนาย E ได้ลำดับที่เจ็ดไหมครับ ได้ลำดับที่เจ็ดไหมครับ อ่ะ มาดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะได้ลำดับที่เจ็ดจริงหรือไม่นะครับ เรามาดูคะแนนของเขาของภาคทั้งสามภาคก่อน สามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบสอง นะครับ ถ้าเราดูพิจารณากันให้ดีๆเนี่ย ภาคกนะครับ ภาคกของนาย E ได้หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ ส่วนภาคขอนะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ แต่มาดูภาคคอควายนะครับ ภาคคอควายได้แค่ ห้าสิบสอง คะแนน ห้าสิบสอง คะแนน เขาบอกว่า คนที่จะขึ้นบัญชีได้นั้น ต้องได้คะแนนในแต่ละภาค ย้ำนะครับ คะแนนแต่ละภาค ต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ทีนี้นาย E นาย E ได้แค่ห้าสิบสอง ถามว่าภาคคอควายเนี่ยคะแนนเต็มเท่าไหร่ ภาคคอควายคือคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน ดังนั้นคนที่จะผ่านภาคคอควายได้เนี่ยนั่นก็คือคนที่ได้คะแนนตั้งแต่หกสิบขึ้นไปถูกไหมครับ แต่นาย E เนี่ยได้แค่ห้าสิบสอง แสดงว่านาย E ก็ไม่มีสิทธิ์ขึ้นบัญชีนะครับ ตกสอบตกนะครับ เดี๋ยวขอลบเลขเจ็ดออก เอออ่านะครับ สรุปว่าคนที่ขึ้นบัญชีได้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน หก คนนะครับนะ หก คนจากคนที่มาสอบทั้งหมด แปด คนนะครับ อ่าโอเคนะครับเนาะก็สุดท้ายอ่าอย่างที่บอกนะครับว่าการที่เราวางแผนการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีความสำคัญมากกับชีวิตของเรานะครับ บางครั้งเราคิดว่าการที่เราไปสมัครวันสุดท้ายก็ได้ มันก็อาจจะไม่ดีนะครับ แนะนำว่าให้ไปสมัครตั้งแต่วันแรกๆที่เขาเปิดนะครับ อย่างน้อยหนึ่งก็คือเราได้ลำดับนะครับ ลำดับที่ดีกว่านะครับ อันที่สองก็ได้รู้ว่าเรานั้นขาดเอกสารหลักฐานอะไรบ้างนะครับ เราก็จะได้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็มาอธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เราได้รู้กันนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะครับนะ ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งเป้าหมายของชีวิตให้ดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับ เมื่อเราได้บรรจุเป็นข้าราชการแล้วนะครับ ชีวิตของเราจะสบาย อย่างแน่นอน อาชีพข้าราชการเป็นอาชีพที่มั่นคงนะ ไม่ใช่สบายแค่ตัวเรา พ่อแม่ คนในครอบครัวเนี่ยคือสบายหมดเลยนะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ